ครับผมวิวัฒน์ครับวันนี้จะมาติดตั้งประตู PVC นะครับเป็นประตูห้องน้ำนะครับลูกบิดก็จะไม่มีกุญแจล็อกนะครับก็จะล็อกจากด้านในได้นะครับ ส่วนประตูนะผมเห็นด้านในของประตูจะเป็น เหมือนซีเมนต์นะครับผสมใยสังเคราะห์นะครับเดี๋ยวเราลองไปชมรายละเอียดกันต่อได้เลยนะครับ วงกบขนาด เจ็ดสิบคูณสอง เมตรนะครับผม ก็จะยิงฟุกติดกับฝาผนังนะครับก็จะมีรูมาให้นะครับที่วงกบ PVC จะใช้น็อตฟุกเกลียวยิงนะครับลักษณะนี้ พอยิงเสร็จแล้วก็จะมีฝาปิดที่หัวน็อตนะครับที่เรายิงเข้าไป เวลาติดตั้งก็ต้องจับระดับน้ำด้วยนะครับผมให้อยู่ตรงกลาง ลองรูดลักษณะนี้ดูก็ได้นะครับ ก็ลองเช็คภายในดูก่อนได้นะครับ ก็ด้านวงวงกบด้วยนะครับต้องเสมอ เหล็กตัวนี้จะติดมากับวงกบนะครับจะบังคับวงกบให้มีความกว้างหรือ แคบลงได้นะครับ หมุนปรับเอาได้นะครับผม เช็คความกว้างวงกบนะครับที่เจ็ดสิบเซนก็เผื่อสักสองมิลสามมิลก็ได้นะครับ ใช้ฉากเช็คด้วยครับตามมุมวงกบ ลองมาเช็คระดับน้ำด้านข้างของวงกบดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้ไม่เอียงซ้ายเอียงขวา ใช้ประตู PVC ปิดนะครับห้องน้ำก็เริ่มวัดประตูกันก่อนนะครับ ก็มีเผื่อสักสองมิลนะครับที่ข้างวงกบเผื่องับปิดเปิดปิดจะได้ไม่ติดมากนะครับเป็นการใส่มีเริ่มเซาะร่องบานพับนิดนึงนะครับมาดูรูที่จะใส่ลูกบิดนะครับผมดูเป็นซีเมนต์นะครับบางส่วนกับไมโครไฟเบอร์อันนี้เป็นลูกบิดนะครับ ก็จะมีแบบมาให้ด้วยนะครับเวลาใส่ เริ่มใส่บานพับกันแล้วนะครับก็เว้นระยะห่างสามช่วงนะครับก็วัดเอานะครับ แบ่งหารส่วนเอานะครับแล้วแต่ประตูความสูงไม่เท่ากันนะครับผม จะเริ่มยึดบานพับตัวบนก่อนนะครับ แล้วก็มายึดบานพับตัวล่างนะครับ ตัวกลางจะเอาไว้ทีหลังสุดนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการใส่ประตูต่อไปก็จะเป็นการใส่ลูกบิดนะครับผม ก็จะลองใส่ตัวก้านล็อกเข้าไปก่อนนะครับ ใช้สิ่วทำเป็นรอยตามรอบๆตัวสลักนะครับ แล้วก็จะมีการ ใช้สิ่วเซาะร่องด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้ตัวสลักโผล่ออกมามากนะครับ ทดสอบดูด้วยนะครับว่าไม่ติดกับวงกบ เปิดปิดง่าย ได้ที่แล้วก็จะเอาน็อตยิงเลยนะครับผม ตอนการใส่ลูกบิดจะมีตัวปลดสลักนะครับ ตรงรูเล็กๆนะครับ จะใช้ที่ปลดสลักมีมากับลูกบิดเลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับกำลังจิ้มอยู่ เอาละครับ หลุดออกแล้วนะครับ ลูกบิดตัวด้านในนะครับ เป็นตัวใส จะมีตัวล็อกอยู่ด้านใน จะมีตัวล็อกด้านในตรงกลางนะครับ ตามแบบ ก็จะมีสลักขอเกี่ยวออกมายึดอีกทีหนึ่งนะครับ กับลูกบิด ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกบตัวหัวลูกบิดเข้าไปนะครับ ก็ต้องขันน็อตฝาก่อนนะครับผม เราจะมาเจาะตัวที่ใช้ล็อกสลักครับ อยู่ที่วงกบประตูนะครับ ก็ต้องมีการวัดทาบก่อนนะครับ เวลาก่อนเจาะ เรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบด้วยแค่นี้ละครับใครชอบก็ช่วยกดติดตามหรือแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม